สวัสดีค่ะ ลัคนาพฤษภนะคะ มาแล้วค่ะ คลิปประจำเดือนพฤศจิกาถึงธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ แม่หมอปล่อยคลิปมาช้าเพราะว่าช่วงนี้สุขภาพไม่ค่อยดีนะคะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ ก็พยายามมาทำคลิปให้กับทุกคนนะคะ เราก็อยากจะดูด้วยเหมือนกันนะคะ แม่หมอก็คนลัคนาพฤษภเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูทำนายไพ่กันเลยนะว่าคนพฤษภเป็นยังไงนะคะ เน้นดูลัคนาเป็นหลักเหมือนเดิมนะนะคะ ใครไม่ทราบลัคนาก็ อนุโลมดูแบบราศีได้นะคะ ถ้าดูแบบราศีแล้วเรารู้สึกว่า มันไม่ตรงเราก็ ไปดู คลิปคำทำนายอื่นๆของแม่หมอก็ได้นะคะ เผื่อเราจะเป็นคนลัคนาราศีอื่นนะคะ แต่ถ้าใครที่ทราบว่า เป็นคนลัคนาพฤษภอยู่แล้วก็มาดูคลิปนี้กันไปเลยนะคะ คนพฤษภเป็นยังไงบ้างนะคะ เดือนที่ผ่านมารู้สึกจะซบเซานะคนพฤษภ หนึ่งถึงสอง เดือนที่ผ่านมานะ มีเรื่องของความสัมพันธ์ที่มีปัญหา มีเรื่องเยอะแยะมากมายใช่ไหมคะ อืม ยิ่งช่วงที่ดาวประจำตัวตกภพอริก็ยิ่งจะมีเรื่องมีปัญหาอุปสรรคเข้ามานะคะ แต่ไม่เป็นไร ดาวศุกร์ในภพอรินี่มันได้อุดมเกณฑ์นะนะคะ แก้ปัญหาเดี๋ยวก็ผ่านไปได้นะคะ มาค่ะ มาดูไพ่ของคุณนะ ใบแรก เปิดมาก็ไพ่ดีเลยนะ คนพฤษภ สี่ไม้เท้า อืม ชีวิตคุณมันประสบความสำเร็จนะเนี่ย ที่ผ่านมาเนี่ย มันมีเรื่องของการต่อสู้บุกลุยอะไรไหม แล้วทำให้ อะไรบางอย่างเรื่องของการงาน อะไรบางอย่างของคุณมันประสบความสำเร็จนะ มันสมบูรณ์มันคอมพลีทอะ ในเดือนพฤศจิกาธันวาคมเนี่ย มันคอมพลีทหลายสิ่งหลายอย่างนะ นะคะ ดีมากๆนะคะ เออ มี มีไพ่ประกบหน้าอีกใบหนึ่งที่เป็นเมเจอร์คณาใบใหญ่ด้วยนะ ระวังอ้วนนะจ๊ะ คนพฤษภนะ ช่วงนี้ ระวังอ้วน อ้วนไม่พอระวังท้องด้วย ใครที่เป็นคนคบคนคุย ถ้ายังไม่พร้อมมีบุตร ระวังนิดนึง เป็นมีไพ่ ดี เอ็ม เพจ ไพ่ราชินีประกบหน้าคุณนะคะ ระวังว่าจะตั้งครรภ์มีบุตรได้ ถ้าใกล้ชิดกับคนรักอะไรในช่วงนี้นะ คนพฤษภ แต่ว่าไพ่ใบนี้ สื่อในเรื่องของความอุดมสมบูรณ์นะคะ สื่อในเรื่องของสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์และมีความสุขนะ นะคะ ให้หมอก็บอกว่าเดือนนี้ของคุณนะ พฤศจิกาธันวาเนี่ย เป็นเดือนที่คุณจะมีความสุขมากขึ้น คนพฤษภ เผลอๆได้แต่งงานนะเนี่ย หลายๆคู่อ่ะ เออ แต่งปุ๊บท้องปั๊บอะไรประมาณเนี้ย ดูจากหน้าไพ่แล้วอ่ะ ไพ่มันมาแนวนั้นนะคะ ทุกคนนะคะ มีเกณฑ์จะแต่งสูงนะ ถ้าไพ่ขึ้นแบบเนี้ย เพราะว่าไพ่สีไม้เท้าก็เป็นไพ่ของการแต่งงานค่ะ การเข้าสู่ประตูวิวาห์แล้วไพ่ ดี เอ็ม เพ เนี่ย ก็ไพ่ของคนมีบุตรมีลูกตั้งครรภ์อะไรประมาณเนี้ย ความรักก็โอเคอะทุกคน ดีนะเนี่ย อืม มาดูไพ่ถัดไป ผู้หลักผู้ใหญ่คุณพ่อช่วยเหลือดี นะ จะได้เงินจากผู้หลักผู้ใหญ่ด้วย ผู้ใหญ่จะให้เงินทองนะคะ ผู้ใหญ่จะเป็นผู้ใหญ่ที่ใจดีนะคะ ให้เงินมาใช้หนี้ หรือว่ามีเงิน อ่า เรียกว่าเป็นของขวัญ เป็นโบนัสก็ได้นะ บางคนอาจจะได้เงินโบนัส เงินขวัญถุง หรือว่าอะไรบางอย่างนะคะ จากผู้หลักผู้ใหญ่นะ นะคะ ไพ่ขึ้นแบบนี้ได้นะ นะคะ คนรักล่ะ คนรักดีนะคะ เขาจะเหมือนเป็นเพื่อนคู่คิดของคุณเลยแหละ เป็นคู่หูคอยช่วยเหลือได้ดีเลยนะคะ ถือว่าโอเค ไพ่สองไม้เท้าเกิดขึ้นในตำแหน่งของคนรัก เขาเหมือนเป็นเพื่อนอะนะคะ บางคนเจอคนรักจากที่ทำงานก็ได้นะคะ ค่อนข้างดีเลย เปิดมาสี่ใบดีหมดเลยนะ ไปใบที่ห้า ใบที่ห้าก็ดี เป็นไพ่สามเหรียญนะคะ บริวาร บริวารขยันขันแข็งนะคะ ตั้งใจทำงาน หารายได้เสริม ทำงานเป็นทีมเวิร์กนะคะ ถือว่าดีนะคะ อืม ช่วงนี้บุตรหลานของคุณก็อาจจะมีเรื่องของการหารายได้พิเศษเสริมเข้ามาก็ได้ เป็นนายหน้าขายสินค้านู่นนี่นั่นนะคะ ประมาณนี้นะคะ ดีมาห้าใบแล้วนะ ไปดูใบที่หกของคุณนะ ใบที่หก จุกจิกจู้จี้บ้างนะ มันเป็นไพ่ดาบ ระวังเรื่องของสายตาด้วยในอนาคตเนี่ย สายตาอาจจะผ้ามัวมัว สายตาไม่ดีไปตรวจวัดสายตาหน่อย สายตาสั้นใช้สายตาเยอะไปหรือเปล่า คนลัคนาพฤษภนะคะ แล้วก็ระวังทะเลาะกับคุณแม่ด้วยเรื่องเล็กๆน้อยๆจุกจิกกันนะคะ แต่ยังไงซะ ต่อให้ทะเลาะกันคุณแม่ก็ช่วยเหลือคุณอยู่ดี เพราะว่าไพ่ ดี เอ็ม เพ เป็นไพ่สัญลักษณ์ของความเป็นแม่ที่ประกบหน้าคุณนะ อืม มีเรื่องให้หงุดหงิดจุกจิกบ้างแหละนะคะ แต่ไม่เป็นไรนะคะ ไพ่สองดาบนะคะ มันเป็นเรื่องของความคำพูด การงัดข้อกันนะคะ ด้วยเรื่องที่มันไม่เป็นเรื่องอะ แต่ทำให้เป็นเรื่องอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็เรื่องสายตาเนี่ย ระวังดีๆนะคะ สายตาของเราอ่ะจะมีปัญหาด้วย คนพฤษภนะคะ มาไพ่ตำแหน่งของปัญหา ปัญหาของเราคือไพ่เจ็ดถ้วยนะ เราเป็นคนโลเลตัดสินใจไม่เด็ดขาด ผัดวันประกันพรุ่งจะทำก็ไม่ทำ เดี๋ยวทำเดี๋ยวทำอยู่นั่นแหละ สรุปก็ไม่ได้ทำนะคะ อย่าผัดวันประกันพรุ่งนะ ทำอะไรตัดสินใจให้เด็ดขาดเนี่ย การตัดสินใจซับซ้อนมากเลือกมากเลือกเยอะด้วยเนี่ยนะคะ มีความลังเลเกิดขึ้นนะคะ ไพ่ถ้วยเจ็ดถ้วยนะคะ หรือบางคนเนี่ยมีตัวเลือก คุยมากกว่าสองคนสามคนอะไรประมาณนี้นะคะ จะเป็นแนวแนวนั้นถ้าเป็นของคุณนะคะ ต่อไปตำแหน่งที่แปดเพื่อนฝูงก็ช่วยเหลือเจ้าชะตาดีนะเนี่ยเพื่อนฝูงนะคะเป็นราชินีถือไม้เท้านะคะ พร้อมบุกพร้อมลุยพร้อมช่วยเหลือค่ะนะคะจะมีเพื่อนที่ทำงานเก่งทำงานคล่องตัวมากๆนะคะ ช่วงนี้การงานของคุณจะค่อนข้างโดดเด่นนะคนลัคนาพฤษภ ถ้ามีการลงทุนอะไรสักอย่างหนึ่งมันจะเป็นการลงทุนที่เรียกว่าใช้เงิน ใช้เงินเยอะ มีเรียกว่าลงทุนใหญ่อะนะคะ อาจจะรับลูกน้องบริวารเพิ่มด้วยในช่วงนี้นะคะหลายๆคนลัคนาราศีพฤษภนะคะ มีการเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆหรือเปล่าในช่วงนี้นะคะ จิตใจของเรา เป็นไพ่ The Star อืม ดีนะช่วงนี้คุณจะรู้สึกผ่อนคลายตัวเอง รู้สึกอยากฟื้นฟูรู้สึกอยากเยียวยาจิตใจรู้สึกอยากจะดูแล ฟื้นฟูสภาพอะไรบางอย่างของคุณนะหรือว่ามีการคิดและวางแผนระยะยาวเกิดขึ้นในชีวิตนะคะเป็นความ The Star เป็นความหวังความฝัน สิ่งที่เราวาดฝันไว้แล้วก็วางแผนให้เป็นไปตามแผนนั่นเองนะคะ บางคนก็อาจจะมีเรื่องของการคิดที่อยากจะไปทำอะไรเกี่ยวกับ บ้านที่อยู่อาศัยก็ได้เหมือนกันนะคะ การไป ทำไร่ทำสวนปรับปรุงเปลี่ยนแปลงพื้นที่ผืนดินอะไรประมาณนี้นะคะปลูกพืชพันธุ์ธัญญาหารนะคะ ไพ่สรุปเก้าถ้วยนะคะอืมมีความสุขดีนะเนี่ยนะคะ สิ่งที่คุณหวังสิ่งที่คุณรอมันจะกำลังจะเป็นจริงนะคนพฤษภ เลิก อ่าเครียดเลิกวิตกกังวล เพราะว่าชีวิตของคุณกำลังจะเข้าสู่โหมดของความสุขแล้วนะคะ หนึ่งถึงสอง เดือนนี้ถือว่าดี คนลัคนาพฤษภนะคะ การงานเนี่ยมันจะมีคนมาช่วยนะ ถ้าเป็นเรื่องของการงานเนี่ย คุณจะมีคนมาแบ่งเบาภาระมากขึ้นหรือว่าคุณกระจายงานไปให้คนอื่นมากขึ้นทำให้คุณเบามากขึ้น มีความสุขมากขึ้นนะคะเหมือนมันจะมีการลงทุนด้วยนะคนพฤษภนะคะ แต่ว่าก็ระวังเรื่องของอุปสรรคที่จะเกิดขึ้นนะคะในฝ่ายของคุณแม่คุยกับคุณแม่ไม่ค่อยรู้เรื่องนะคะ ทะเลาะด้วยเรื่องเล็กๆน้อยๆแต่คุณพ่อช่วยเหลือดีนะคะ ไปหยิบไปยืมเงินไปกู้เงินใครช่วงนี้ได้นะคนพฤษภเครดิตดีนะเนี่ย ขึ้นไพ่แบบเนี้ย เครดิตดีบางคนคิดจะเอาเงินไปชำระหนี้หรือเปล่านะคะ อืมไพ่ขึ้นดีนะเนี่ยนะคะ ไพ่สรุปเป็นไพ่เก้าถ้วยด้วยนะคะ อ่าถ้าเก้าถ้วยถ้าเป็นเรื่องของ ความรักแล้วก็ น่าจะมีตัวเลือกนะเนี่ยนะคะ น่าจะมีคนคบคนคุยมากกว่าหนึ่งคนอะนะคะ แต่ว่าไพ่เก้าถ้วยมันไม่ใช่ไพ่ของการที่แบบ จะแสดงออกในเรื่องของการไปปฏิสัมพันธ์ถึงขั้นเรียกว่า เกี่ยวข้องกับร่างกายนะคะ มันจะเหมือนกับ เป็นคำพูดการกระทำในลักษณะของคำพูดมากกว่านะคะ แต่ว่าไพ่เด่นๆจะเป็นไพ่ The Empress นะที่ประกบหน้าคุณอะ ช่วงนี้ คนพฤษภที่เป็นท่านหญิงนะ ระวังจะตั้งครรภ์มีบุตรนะคะ ช่วงนี้แบบ รู้สึกว่าเราแบบ ถ้าใครที่มีความรักอยู่อะไรประมาณเนี้ยนะคะ อาจจะได้แต่งงาน ปุบปับเพราะว่าท้องก่อนแต่งอะไรก็ว่าไปนะคะ มีโอกาสแต่งสูงนะคะเนี่ยนะคะ ทำให้เรารู้สึกลังเลอ่ะเออฉันยังไม่พร้อมเลยเนี่ยเออท้องแล้วจะแต่งไม่แต่งเนี่ยอะไรประมาณเนี้ยนะคะ ก็ดูแลตัวเองดีๆแล้วกันถ้าใครที่ยังไม่พร้อมที่จะมีบุตรนะคะเพราะว่าไพ่ขึ้นแบบเนี้ยระวังจะมีบุตรได้นะคะ ก็ ไพ่ดีหมดเลยอ่ะ อืมการงานก็ดีการเงินก็โอเคไง ความรักก็ดีไง คนรักเนี่ย มาช่วยแบ่งเบาเรื่องงานได้เยอะนะคนรักอ่ะอืม ช่วยเหลือบางคนเจอกับแฟนเจอกับคนรักจากที่ทำงานก็มีนะคะ ถ้าเป็นคนโสดช่วงนี้นะคะ ค่อนข้างที่จะมีเสน่ห์ มีเสน่ห์ คือนั่งอยู่เฉยๆมันก็มีคน อยากเข้ามาพูดคุยกับคุณนั่นแหละ นะคะมีเสน่ห์นะคะแต่ว่าคุณจะแบบ โฟกัสเรื่องของอนาคตสูงนะคนพฤษภอะ โฟกัสงาน โฟกัสเรื่องเงินเยอะ แล้วก็โฟกัสเรื่องของอนาคตมากๆเพราะว่า The Star ขึ้นตำแหน่งจิตใจของคุณ อืมถ้าจะมีความรักในช่วงเนี้ยคุณจะรู้สึกว่าขอเป็นรักที่มันผ่อนคลาย นะคะขอเป็นรักที่ขอคุยแบบยาวๆไปได้เรื่อยๆไม่ต้องรีบร้อนนะคะศึกษาดูใจกันไปนานๆอะไรประมาณนี้นะคะอืม คือชีวิตของเรามันเหมือนแบบมีอะไรบางอย่างที่มันค่อนข้างจะสมบูรณ์เยอะนะ คนพฤษภนะคะ คือถ้าไพ่ขึ้นแบบนี้มันเหมือนกับว่าคุณทำอะไรบางอย่างประสบความสำเร็จมาแล้วอะ ไม่อย่างใดก็อย่างหนึ่งนะเออ ถ้าไม่ประสบความสำเร็จในเรื่องของความรัก ก็จะเป็นเรื่องของการงาน ถ้าไม่การงานก็เรื่องของการเงินนะคะแต่ว่าเหมือนหน้าไพ่มันพูดถึงเรื่องของ การงานแล้วก็ความรักอะเออมันมาพร้อมกัน นะคะเด่นๆมากเลยความรักเนี่ยมีโอกาสที่จะ แต่งงานสูงมากนะหลายๆคู่คนลัคนาพฤษภ มันมีไพ่สี่ไม้เท้าขึ้นอ่ะมันเป็นสัญลักษณ์ของความสมบูรณ์ความคอมพลีทนะคะการแต่งงานด้วยนะ เออการลงหลักปักฐานอะเออ แล้วมีไพ่ ไพ่ของ ดี เอ็ม เพจ ประกบหน้าด้วย มันก็เลยยิ่งส่งเสริมไปอีกว่าเออคนลัคนาพฤษภจะมีครอบครัวหรือเปล่าเนี่ยอะไรประมาณนี้นะคะ จะมีคนมา เรียกว่า เอาลงจากคานหรือเปล่านะหลายๆคนนะคะอืม จิตใจก็สงบเยือกเย็น ดีด้วยอ่ะมีไพ่เดอะสตาร์อืมนะคะ ก็เรียกว่าช่วงนี้มีความสุขอ่ะคนพฤษภ ทายไปยังไงในเมื่อไพ่มันดีหมดเลยแล้วก็ทายแบบนี้เนาะอืม คลิปนี้ก็ ขอจบคำทำนายคุณแค่นี้นะเพราะว่าไพ่ของคุณดีหมดเลยนะคนพฤษภนะคะแต่ว่าไพ่ดีแล้วไม่ใช่ว่าไม่ให้ระวังตัวนะ ก็ยังต้องระวังต้องดูสภาพชีวิตความเป็นจริงด้วยช่วงเดือนพฤศจิกายนเป็นช่วงเดือนที่ยังต้องระมัดระวังเรื่องของการเดินทางเหมือนเดิมนะคะแต่ไพ่สรุปขึ้นมาเป็นไพ่ของความสุขนะคะการ การไม่วิตกกังวลอะไรนะคะมีความมั่นใจในตัวเองสูงเชื่อมั่นนะคะว่าฉันมีดีนะคะ เรียกว่า คนพฤษภเดือนนี้ดีนะคะดีนะคะ ในส่วนของการเงินก็ดีนะนะคะอู้อุดมสมบูรณ์อะ คือมันมันแม่หมอจะบอกว่ามันเกี่ยวข้องกับการปลูกพืชพันธุ์ธัญญาหารด้วยนะ บางคนจะไปปลูกอะไรพืชพันธุ์ธัญญาหารทำการเกษตรหรือเปล่าที่บ้านอะ เหมือนวางแผนไว้อะเออ มันมีนะ แต่ว่าบางไพ่มันขึ้นมามันประสบความสำเร็จแล้วนะ เผลอๆคุณไปทำไว้แล้วด้วยหลายๆคนนะนะคะแล้วก็กำลังวางแผนอะไรบางอย่างระยะยาวเกิดขึ้นนะ นะคะ อืมดีดีดีคนพฤษภนะคะ ในสำรับไพ่ของคุณมีไพ่ดาบอยู่ใบเดียวก็คือไพ่ตำแหน่งที่หกนะคะดังนั้นก็ระวังเรื่องของ สุขภาพสายตาด้วยของเราด้วยแล้วก็ของคุณแม่เราด้วยนะ คุณแม่อาจจะสุขภาพสายตาไม่ดีผ้ามัวเป็นต้อกระจงต้อกระจกอืมพาไปหาหมอนิดนึงนะคะไปตรวจนิดนึงถ้ารู้สึกว่าเออสายตามีมองแล้วเหมือนฝ้าเหมือนมีบอกมีหมอกจางๆเนี่ยระวังว่าจะเป็นต้อกระจกนะแต่ต้อกระจกรักษาได้นะคะแต่อย่าปล่อยไว้นานถ้าปล่อยไว้นานเป็นต้อหินนะนะคะก็ประมาณนี้นะคะ คนพฤษภค่ะโชคดีมีความสุขนะคะมีโชคมีลาภไหม โชคลาภโชคลาภ โชคลาภก็ลองซื้อติดๆไว้ด้วยก็ดีนะคะเผื่อถูกหวยรวยเบอร์กับเขาบ้างนะคะเพราะว่าคุณมีดาวพฤหัสโยกหลังลัคนานะ พฤหัสในภพลาภานี่แบบดีนะคะทุกคนรู้สึกชีวิตตัวเองมันดีขึ้นไหมอะ ช่วงนี้พฤหัสเขาเดินถอยหลังนะ ดาวพฤหัสเดินถอยหลัง ดังนั้นเรื่องของโชคลาภอะไรบางอย่างมันก็ยังมาไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะคะทุกคน ก็ต้องรอหลังวันที่อ่า หลังไปปลายธันวาน่ะ ดาวพฤหัสจะเดินหน้า ในช่วงนั้นน่ะ หลายๆคนที่เป็นคนลัคนาพฤษภจะได้คุณจากดาวพฤหัสเต็มๆนะคะ ดาวพฤหัสในปีนี้เป็นเกษตรด้วยนะคะ แต่เดี๋ยวเดือนเมษายนน่ะ เขาจะย้ายไปสู่ราศีเมษ ซึ่งเป็นภพวินาศของคุณนะ นะคะ ก็แต่มาตรฐานดาวเป็นราชาโชคนะ พฤหัสในราศีเมษภพวินาศเป็นราชาโชค ก็จะบอกว่า เรียกว่าอาจจะมีผู้ใหญ่คอยอุปถัมภ์อยู่ข้างหลังก็ได้ คนลัคนาพฤษภนะคะ จะเป็นแนวๆนั้นนะคะ แต่พฤหัสในภพวินาศต้องระวังนิดนึง ภพวินาศมันสื่อถึงในเรื่องของการถูกจองจำ ถูกกักขัง ความห่างไกลนะคะ เรื่องที่มันจะเกิดขึ้นแบบปุบปับฉับพลันอะไรประมาณเนี้ย แล้วพฤหัสเป็นดาวในภพลาภะของคุณ แล้วก็ภพมรณะของคุณนะคะ บางทีหลายๆคนก็อาจจะได้โชคลาภแบบไม่คาดฝัน ในต่างถิ่นต่างแดนแดนไกล หรือว่ากับคนที่อยู่ใน ที่ไกลๆอะไรประมาณนี้เหมือนกันนะ มันก็มีทั้งคุณทั้งโทษแหละนะคะ ว่าดาวมันอยู่ในภพที่ ไม่ดี แต่ว่าได้มาตรฐานดาวที่ดี อ่า มันก็มีข้อดีข้อเสียนะคะ ก็ระวังเอาในช่วงปีหน้าเนาะที่พฤหัสตกภพวินาศคนพฤษภนะคะ พอผ่านที่พอผ่านช่วงที่ดาวพฤหัส อ่า เข้าสู่ภพวินาศแล้วปุ๊บ คุณจะดียาวๆเลยนะ เออ พอพฤหัสย้ายทับลัคนาปุ๊บอะ คุณจะดียาวๆไปหลาย หลายปีเลยนะ เออ วางแผนไว้ดีๆนะ คนลัคนาพฤษภนะคะ ช่วงนี้คุณก็ดีอยู่แล้วไงนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ดูเป็นแนวทางดูเป็นไกด์ไลน์นะคะ ทุกคนนะคะ เพราะว่ามันเป็นดวงทั่วไปนะ มันอาจจะไม่ตรงกับทุกคนนะคะ ขอให้ดูเป็นแนวทางนะคะ แต่ทิศทางภาพรวมก็จะเป็นอย่างเงี้ยคนพฤษภอะนะคะ จะเป็นลักษณะนี้นะคะ ไพ่ออกมาถือว่าโอเคค่ะ โอเคนะนะคะสำหรับคลิปนี้แม่หมอต้องขอลาไปแล้วนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนะคะ เดี๋ยวทยอยทำคลิปมาให้ เรื่อยๆนะ ฝากติดตามกันด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้แม่หมอด้วยนะคะ วันนี้แม่หมอขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ